วันนี้เรามาดูเส้นทางกันนะครับ ตอนนี้เราเพิ่งกลับมาจากแมคโคร เรากำลังจะเลี้ยวขวาวิ่งไปเส้นวัดนะครับ วัดพญาตากนะครับ นี่เรากำลังจะเลี้ยวขวาวิ่งไปเส้นวัดพระยาตากนะครับ นี่เลี้ยวขวาไป เรากำลังจะเลี้ยวขวาวิ่งไปเส้นวัดพญาตากนะครับ นี่เลี้ยวขวาไป นี่ครับ เรากำลังจะเลี้ยวขวาวิ่งไปเส้นวัดพระยาตากนะครับ เราก็ต้องจะต้องผ่านอ้อมหมูกระทะบุฟเฟ่นะครับ เอนี่ครับ เราก็น่าจะไปแล้วนะครับตอนนี้ขวามือโรงเรียนวัดพระยาตากนะครับ ซ้ายมือก็คือสุกัญญาแต่เขาเจ๊งไปแล้ว เพราะคนน้อยจัดขายไม่ดีนะครับ ต่อไปนี่คือว่าพระยาตากนะครับ ตอนนี้แล้วก็ขวามือก็คือซ้ายมือสถานีวิทยุสไป เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ต่อไปก็จะเจอนี่ลงคอนะครับ
ผมได้ชื่อลงคอเลย
เปลี่ยนแล้วครับ เปลี่ยนจากชื่อลงคอเป็นสูดอากาศ สูดแต่แต่ต่อไปหน่อยก็จะเป็นสูดอากาศ เปิดหกโมงเย็นจนถึงตีสอง หกโมงเย็น ถ่ายเส้นทางไลฟ์สด ครัวริเวอร์ไซด์อ้ออะไร หมา
อืม
<laughs> หมาจริงๆ สุวรรณาริเวอร์ไซด์รีสอร์ทและสนามที่พ่อมาเตะ
บิ๊กเบิร์ด
อ๋อ เมื่อก่อนแต่เมื่อก่อนน้ำท่วมนะ ก็เลยต้องใช้เรือมาเตะ เตะไหวหรือเปล่าเรือ
เรือเตะได้อะ
ก็เรือเตะแต่ว่าน้ำท่วมสนามอะ
เรือนไปขายอะ
เข้ามาที่นี่ก็ต้องใช้เรือเตะเพราะน้ำท่วม
จื้อจื้อ
<laughs> อะไรนะ
จื้อจื้อจื้อ
เออ แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นสูดอากาศ เมื่อก่อนยังเป็นลงคอตอนนี้กลายเป็นสูดอากาศแล้ว แต่ขับต่อไปอีกหน่อยก็จะเจอสูดอากาศนะครับ สูดอากาศ <laughs> <laughs> สูดอากาศหน่อย นี่ไง ซ้ายมือสูดอากาศครับ นี่ไง สูดอากาศหน่อย นี่ครับก็จะเจอเส้นทางครับตัวนี้ สูดอากาศ <laughs> ในข้างหน้าจะเป็นสะพานธรรมจักรครับ อายิโนโมโตะทำมาจากอะไร ทำมาจากอะไรทำมาจากไงครับ
คนละเรื่อง
อายิโนโมโตะทำมาจากอะไรทำมาจาก เออนะครับก็ต่อไปเดินทางต่อไป ก็จะเจอสะพานธรรมจักรครับ อยู่ข้างบนครับ และถ้าขวามือก็จะไปสะพานธรรมจักรขึ้นสะพานครับ ขึ้นสะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานธรรมจักรครับ ถ้าตรงไปก็จะเจอชัยนาทถ้าตรงไปตรงนู้น ท่าชัยวัดท่าชัย ถ้าต่อไปหน่อยก็จะเป็นอะไรนะ ร้านลาดหน้า ร้านลาดหน้าหรือก็กู๊ดวิวไว กู๊ดวิวไวก็จะเจอแม่น้ำเจ้าพระยานี่เฉลิมกรุงเหรอ เมื่อกี้ด้านซ้ายมือเฉลิมกรุงเฉลิมกรุง วันนี้เข้าซอยเลี้ยวขวาไปแต่เราขับรถตรงไป
เยอะมาก
เมื่อกี้เลยกูวิววายไปก็จะเป็นอะไรเฉลิมกรุง เฉลิมกรุง แล้วก็ขวามือคืออะไรนะ
นี่ร้านอาอะไรนะ
อาจุนหม่าล่าหม้อไฟ
อาจุนเหรอ
อาจุนแล้วตรงนี้ปกติเป็นป้ายดิจิตอลนะ ร้านเพื่อนลูก
ชื่ออะไรนะ
เบลต้าเบลต้า
ไม่ใช่
แล้วก็อันนี้คือเข้าซอยไป
อุ้ยอยากกินทุเรียน
ไม่ให้กินทุเรียน <laughs> no กำลังจะรีวิวเส้นทางอันนี้ร้าน นายเคียงเอี่ยมไพเอ็มไพ ที่มาตอนนั้นปิดวันแม่แห่งชาติ
อยากกินทุเรียน
อันนี้เซเว่นเซเว่น ผมไม่เอาเซเว่นครับ โบนัสซุกี้จะเปิดวันที่ ยี่สิบเก้านี้ งานส้มโอมาแล้วฟรีแน่นอน แล้วก็ขวามือต่อไปคืออะไรนะ เค เอฟ ซี ขวามือข้างหน้าครับ เค เอฟ ซี มือก็ขวามือข้างหน้าหนุ่มกรรชัยพรีเซนเตอร์นม นะครับ
นมอะไรดัชมิลบอก
ดัชมิลพรีเซนเตอร์โดยหนุ่มกรรชัย แล้วก็เราจะเลี้ยวซ้ายถ้าตรงไปก็จะไปบ้านปู่ นี่เลี้ยวซ้ายเพื่อจะกลับบ้านเรา
จะไปบ้านยาโล
ไม่ใช่แล้วกลับบ้านเรา แล้วก็ซ้ายมือข้างหน้าบ้านลุงหนุ่ม ลุงหนุ่มพิงเรนเจอร์ครับตอนนี้ ความยาวเกินหกนาทีครับเดี๋ยวจะเอาไปลง YouTube เพื่อเป็นการถ่ายทอดสด นี่ เลี้ยวขวากลับเข้าบ้านเรา โอเค ถึงบ้านแล้วครับ ขอบคุณครับ